ผมว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับจะมีมติอย่างเฉียดฉิว5-4 ไม่พักงานคุณเศรษฐาหลายคนคิดว่าโอ้ยคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่รอดละในทางการเมืองเนี่ยคงจะมีปัญหาเยอะแยะไปหมดแล้ว ผมเนี่ยนะครับมานั่งดูรายละเอียดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะผมว่าคุณเศรษฐาเนี่ย อาจจะยังรอดนะครับ กับคดีนี้นะครับแต่ว่าการรอดของคุณเศรษฐาเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลในเรื่องของความนิยมนะครับหมายถึงว่ารอดเนี่ยก็คือว่ากระแสทั่วไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าณวันนี้เนี่ย จุดต่างๆในทางการเมืองนะครับมาตรการในการที่จะล้มคุณเศรษฐาเองเนี่ยผมว่ายังไม่แรงพอวันนี้ถึงยังไม่สามารถที่จะโค่นคุณเศรษฐาได้นะครับเพราะว่าปัจจัยทางการเมืองก็ดีนะครับและก็ สิ่งสำคัญก็คือว่าแรงต้านนะครับก็ยังไม่มากพอนะครับปัจจัยทางการเมืองที่ว่านี่ก็คือว่าพรรคร่วมรัฐบาลเอง ก็ผมยังเชื่อว่ายังไม่มีใครสวิงขั้วนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาในพรรคเพื่อไทยอยู่บ้างเหมือนกันมีกระแสเล็ดลอดออกมาบ้างเหมือนกันว่ามีประมาณ 30-40 คนนะครับที่แอบไป กินข้าวกับบิ๊กป้อมมาก่อนหน้านี้อะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่า ผมก็ยังเชื่อว่านั่นไม่ใช่จุดแตกหักนะครับ และก็ ในอนาคตก็การเมืองมันก็เป็นสิ่งไม่แน่นอนอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าในทางการเมืองณเวลานี้ถ้าดูปัจจัยที่จะล้มคุณเศรษฐาได้เนี่ยนะครับ มันยังไม่มีแต่ว่า มันอาจจะทำให้หลายคนมองว่าการบริหารงานของคุณเศรษฐาเนี่ยมันชักเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าการที่ติดคดีอยู่อย่างนี้นะครับแน่นอนความเชื่อมั่นต่างๆเนี่ยมันยากที่รัฐบาลเนี่ยจะทำให้คนอื่นนักลงทุนต่างๆมาเชื่อมั่นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลทุกประเด็นนะครับมันก็ยังติดขัดนะครับแม้โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจที่เวลานี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า หลายคนมองว่า หนักนะครับ รัฐบาลเองผมว่ารัฐบาลรู้ไหมรัฐบาลก็คงจะรู้อยู่เหมือนกันแต่ว่ารัฐบาลเองก็ยังมีความคาดหวังกับเรื่องของ โครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะมากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดูแล้วมันถึงแม้จะกระตุ้นแล้วก็ตามนะครับดูแล้วมันก็จะชักจะเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของค่าแรงที่จะขึ้นมา400นะครับที่เป็นผลกระทบทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วรัฐบาลรู้ไหมว่ามันมีปัญหาก็ผมว่าก็น่าจะพอสมควรนะครับแต่ว่าถึงได้มีการประชุม คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจครั้งแรกนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็นี่คือเป็นมาตรการรุกครั้งแรกที่รัฐบาลนี้ ให้ความสำคัญกับด้านเศรษฐกิจเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการประชุมนะครับซึ่งแน่นอนว่า จะมีการเสนอให้ตั้งวอลลุ่มเลยนะครับนี่ก็เห็นว่ารัฐบาลเริ่มที่จะรู้ว่า ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาใหญ่นะครับปัญหาปากท้องซึ่งรัฐบาลเองไม่ว่าจะแก้ไขประเด็นอะไรถ้าปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่อิ่มนะครับมีปัญหามาอะไรต่างๆเนี่ย รัฐบาลเองผมว่าก็หนักเหมือนกันอันนี้หมายถึงว่าการแก้ไขปัญหาที่ เขาเรียกว่ายังด้อยประสิทธิภาพรวมถึงปัญหาทางด้านสังคมปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังขับเคลื่อน ไม่ได้โดดเด่น กว่าในช่วงที่คุณทักษิณเองมาเป็นนายกในช่วงนั้นก็ด้วยซ้ำไปเรื่องปัญหายาเสพติดอะไรต่างๆคือดูฟอร์มแล้วเนี่ยหมายถึงว่าการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ก็ยัง ไม่กระเตื้องขึ้นนะครับแต่ว่าถามว่าทำไมยังอยู่ได้เพราะว่าปัจจัยเร่งเร้าทางการเมืองเองก็ดีกลุ่มต่อต้านก็ดีนะครับ เราไล่ไปตั้งแต่ในพรรคร่วมอย่างที่บอกแล้วครับ ว่าถ้าคุณเศรษฐาไม่อยู่แล้วใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็แน่นอนถ้ายังอยู่ในขั้วเพื่อไทยเดิมเนี่ย ก็เพื่อไทยก็จะมีคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ้าคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ยังมีสิทธิ์นะครับคุณชัยเกษมนะครับนิติสิริก็อดีตอัยการสูงสุดก็ยังเป็น1 ใน 3เหมือนกันนะครับในฐานะอย่างนี้แหละครับแล้วก็ พรรค พลังประชารัฐ ของลุงป้อมนะครับก็ยังเป็นหัวหน้านะครับส่วนพรรคของลุงตู่เองผมว่าก็คงกลับมาไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไปเป็นองคมนตรีแล้วแล้วก็มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งผมว่าปัญญาในพรรคเขาก็มีอยู่เป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ก็ยังไม่โดดเด่นไม่อะไรออกมานะครับในขณะที่พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ผมว่าก็ยังเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าดูแล้วก็ยังไม่กล้าเสี่ยงออกมา เป็น ตัวที่เป็นนายกรัฐมนตรีได้แรงสนับสนุนได้ยิ่งก้าวไกลเรายังไม่ต้องพูดถึงในตอนนี้นะครับเพราะว่า แม้ว่าจะเป็นพรรคลำดับแรกก็ตามแต่ว่า คุณพิธาเนี่ยก็น่าจะยังมีการติดปัญหาปมต่างๆอีกหลายเรื่องนะครับคุณชัยธวัฒน์แน่นอนไม่ได้อยู่ในแคนดิเดตก็เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยดูแล้วพรรคต่างๆนั้นไม่ว่าจะสวิงขั้วยังไงเวลานี้นะครับ ก็ยังยากที่จะเป็นตัวแทนที่จะมาล้มคุณเศรษฐาได้นะใน ช่วงเวลาของคดีที่เรามองว่าคดีนี้ คดีคุณสมบัติของคุณเศรษฐาจะ เป็นปัญหาสำหรับคุณเศรษฐาไหมผมว่ามันไม่ได้เป็นหรอกดูแล้วเนี่ยครับก็น่าจะรอดนะแต่ว่ามันอาจจะติดขัดในเรื่องของ ไม่เชื่อมั่นมากกว่าเพราะว่าตราบใดที่มันยังอยู่บนเส้นได้บนเส้นที่ไม่ความไม่แน่นอนความเสี่ยงที่ไม่แน่นอนนักลงทุนก็ไม่มาเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยถ้าดูองค์ปัจจัยอื่นๆนะครับ ก็ยังยากอยู่นะครับที่จะโค่นคุณเศรษฐาได้ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าในการเปิดสมัยประชุมสภานะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะก้าวไกลอาจจะซักฟอกอะไรต่างๆตามมาต่อเนื่องอาจจะทำให้ ภาพพจน์ภาพลักษณ์ของรัฐบาลนี้ ต่ำลงไปอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็คือปัจจัยทางการเมืองในวันข้างหน้าแต่ว่าถ้าดูในระยะ เดือน2เดือนข้างหน้านะครับ3เดือนข้างหน้าเนี่ยผมว่า ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะทำให้รัฐบาลนี้ล้มลงไปได้โดยเฉพาะตัวคุณเศรษฐาเองนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่บอกว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาจะล้มแล้วจะอย่างนั้นจะมีการสับเปลี่ยนตัวคนอะไรต่างๆผมว่าณวันนี้เนี่ยทางเพื่อไทยก็ดีนะทาง แกนนำของพรรคเองอะไรเองนะครับผมว่าเขาก็ยังมั่นใจว่าคุณเศรษฐาเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งได้อยู่นะครับเพราะว่าจากปัจจัยที่ว่านะครับความอ่อนแอของพรรคการเมืองก็ดีนะครับปัญหาต่างๆที่ ยังไม่มีกลไกอื่นๆมาแทรกมากนักนะครับทำให้รู้สึกว่าคุณเศรษฐาเองเนี่ยก็ยังน่าจะยังรอดอยู่นะครับในเวลานี้นะครับ